สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาตำน้ำพริกปลาช่อน ภาษาอีสานเฮาก็น้ำพริกปลาข่อ เอาช้อนมาตักเอา
ป่น ป่น
น้ำพริกป่น อีสานเฮาเอิ้นป่น คนไทยเอิ้นน้ำพริก
เบิ่งเนื้อ
พริกปลาช่อน ต้มปลาใส่เครื่องต้มยำเฮาให้มันหอม
ใส่น้ำปลาร้าด้วย
บ่ให้มันอันนี้เหม็นคาวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาร้านำ
น้ำมันก็เอาไป
เอาช้อนมา นั่นเด้ ทัพพีตักเลยนะ มันง่าย
ทัพพี น้ำมันก็เอาไปซด
เอาช้อนจับข้างหนึ่ง ส้อมนะ เคี่ยๆ ใส่ทัพพี น้ำมันเฮาก็ซดได้ เพิ่งเลิกงานติ ใส่ละผู้หนึ่งบ่เห็นมา
กลับห้องแล้ว
อ๋อ สิง่วงแฮง กินกับผักลวก โอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาลูกชิ้น
ไปเอาบวบมา กินกับบวบอร่อยนะแม่
แซ่บเบิดนั่นแหละ ไปซื้อเอาติ ไปซื้อตลาด
หวาน กินอันนั้นหวานมากเลย
ซื้อตลาด ย่างไปเอาอันนี้
เสียดายบางนี้มันเลย
ย่างไปเอาอันแนวตักมาให้แม่ได้ปะ เคลียร์ๆ ลง ผ่อนไฟจักหน่อย เอามาปก เป็นเนื้อเลย
เออ เนื้อแน่น เนื้อแน่นแฮง
บ่ได้กินโดนแล้วตำป่นปลาข่อปลาช่อน
บ่ได้กินตั้งแต่จากบ้านหมดแล้วนี่
บ่ค่อยมีปลาได้ตำเลย
เออ ถึงก่อนเด้อ
ใกล้สิได้แล้ว เสร็จแล้วเหรอขวัญตา
หมูไม่อะไร มันไม่เปิดอ่ะ คนมันน้อย
เออ ใส่น้ำปลา ใส่แป้งนัวเฮา
จริงแน่ ไหนใครกินอะไรมันจะต้อง
มันติดขวัญแล้ว ขวัญอยู่ไหนมันจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ไก่ให้มัน
ใส่ผักชีไหมแม่
ใส่ผักชี บีบมะนาวใส่ซีกหนึ่ง มะนาวปี
ใส่ยังไม่ฟื้น
เออ เมา
ก็กินกันดึกไหมเมื่อคืนเนี่ย
เที่ยงคืนอ่ะ
ไปเจอมันบอก มันไปบอกพ่อว่า
ชีฝรั่งมาใส่
เล่นตีกลอง
สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวยๆ หล่อๆ
ใส่เป็นน้ำบ่
บ๊ายบาย